สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะคะ ลำดับแรกก็จะเป็นชานหมากหลวงพ่อวิชัยค่ะ เลี่ยมแล้วนะคะ ชานหมากหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นค่ะ ติดจีวรหลวงพ่อด้วยค่ะ เลี่ยมอย่างสวยงามนะคะ 450 บาทค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นรูปถ่ายเจริญพรนะคะ รูปถ่ายเจริญพรบานละ 300 บาทค่ะ เลี่ยมแล้วนะคะ มีสี่สีค่ะ สีเขียวก็มี สีเขียว อันนี้ด้านหลังนะคะ สีเขียว สีเหลือง สวยทุกสีนะคะ บานละ 300 บาทค่ะ รูปถ่ายเจริญพรค่ะ ถ้าพี่ท่านใดเหมานะคะ สี่บานนี้นะคะ หนูคิด 1,000 บาทค่ะ ถ้ารับบานเดียวบานละ 300 ค่ะ ถ้าเหมาสี่บานนี้ 1,000 บาทค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นหุ่นพยนต์ของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะคะ นี่เลยค่ะ หุ่นพยนต์ค่ะ ใต้ฐาน อุดมวลสารอยู่ใต้ฐานนะคะ นี่ค่ะ เป็นหุ่นพยนต์ หุ่นพยนต์โลหะรุ่นแรกนะคะ สร้างน้อยนะคะ หลวงพ่อเมตตาท่านเจิมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลวงพ่อท่านเจิมให้แล้วค่ะ อุดมวลสารอยู่ใต้ฐานนะคะ หลวงพ่อท่านเมตตาแล้วนะคะ เจิมให้เรียบร้อยค่ะ 550 บาทค่ะ หุ่นพยนต์ค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็น พระศิวลีมหาลาภนะคะ หรือหลวงพ่อพระฉิมนะคะ เนื้อทองชนวนนะคะ บรรจุมวลสารผงมหาลาภค่ะ เด่นด้านค้าขายนะคะ เมตตาค้าขายร่ำรวยค่ะ 800 บาทค่ะ พระศิวลีมหาลาภค่ะ หรือหลวงพ่อพระฉิมนะคะ 800 บาทค่ะ ค้าขายร่ำรวยค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นพระศิวลีนะคะ รุ่นเจริญยศเจริญทรัพย์นะคะ เนื้อสำริดแดงทับทิมสยามนะคะ อันนี้ เนื้อสำริดแดงทับทิมสยาม สร้าง 588 องค์นะคะ อันนี้ 800 บาทค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นพระศิวลีเหมือนกันนะคะ พระศิวลีพิมพ์นิยม เจริญยศเจริญทรัพย์เหมือนกันค่ะ เนื้อทองสตาโลหะนะคะ อันนี้ สร้าง 488 องค์ค่ะ 800 บาทค่ะ พร้อมกล่องเลยนะคะ สร้าง 488 องค์นะคะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นเหรียญมนพการนะคะ เหรียญมนพการเนื้อชนวนนะคะ 1,400 บาทค่ะ มีเลขชัดเจนนะคะ 1,400 บาทค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นรูปถ่ายหลังยันต์หลวงพ่อวิชัยนะคะ 350 บาทค่ะ ด้านหลังก็จะมีสายสิญจน์แล้วก็จีวรนะคะ ปั๊มติ่งนะคะ 350 บาทค่ะ เลี่ยมแล้วค่ะ เลี่ยมสวยๆ เลยค่ะ มีสองสีนะคะ บานละ 350 บาทค่ะ ด้านหลังก็จะมีจีวรกับสายสิญจน์เหมือนกันค่ะ บานละ 350 บาทนะคะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นลูกอมคั่งนะคะ ลูกอมคั่งของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะคะ 300 บาทค่ะ ลูกอมคั่งค่ะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นรูปพัดยศนะคะ รูปพัดยศ 1,200 บาทค่ะ สนใจรายการไหนแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ 0873714296 นะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างให้นะคะ สนใจแล้วฝากแอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ เข้ามาสอบถามได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ